สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่องซองควงอัดตัวโนหนึ่งนะครับ วันนี้ผมจะมา1-1กับ ruok กองซังนะครับ เดี๋ยวรอให้เขาเล่นในด่านนั้นเสร็จก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะไปเล่นกับเขานะครับ
เขาจะวิ่งหนีผมแม่เขาวิ่งหนี เขาไม่
ตอนนี้ ruok กองซังนะครับ เล่น โหมดไฮไลท์นะครับ
ตอนนี้ผมว่าเขา ตอนนี้ผม
ตัดไปภาพตอนภาพที่เราเข้าไปในเกมเลยนะครับ
ว่าตอนนี้สองของตัวนหนึ่งได้
ไป ตอนนี้ก็ตัดมาในภาพตอนจะ1-1กับ ruok กองซางแล้วนะครับ
นี่นะครับ ทรงควงอัดตัวนหนึ่งของเรา พร้อมหรือยังครับ
ยังไม่พร้อมครับเปลี่ยน skin ก่อนนะครับ
โอเค รอเขา
ผมขอเปลี่ยน skin ก่อนนะครับ เอาเป็นนาลี่นะครับ พร้อมแล้วครับพร้อมแล้วครับพร้อมแล้วครับ
เขาบอกไว้
อันนี้คือ ruok กองซางนะครับ
ตัดไปตอนอยู่ในเกมเลยนะครับ
ผมตัดเป็นตอนอยู่ในเกมเลยนะครับ
อยู่ในเกมแล้ว
นี่นะครับอยู่ในเกมแล้วนะครับ
เดี๋ยวรอเวลาหมด
เราเวลาหมดก่อนนะครับ เราจะ1-1กันนะครับ อันนี้คือ ruok กองซางนะครับ นี่ครับ ruok กองซางนะครับ ruok 999นะครับ อยู่แคนเดียวกันด้วย
เนี่ยทุกคนดูนะ ดูของผมนะ
ไปกันนะครับ
ไม่ได้อวด
ไปแล้วนะครับ
แต่ ผมแค่ อยากถามว่าใครมีบ้าง
ตอนนี้ผมเล่น1-1กับ ruok กองซางแล้วนะครับ ผมจะเงียบๆเลยนะครับ ขอกราบอภัยด้วยนะครับ เพราะผมชอบเงียบนะครับตอนเล่น
สองขาตัวบนออกมาแล้วก็
ตอนนี้ผมชอบนี้นะครับ ผมจะไม่ค่อยพูดเท่าไหร่นะครับ ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ ตอนนี้ผมจะ อันนี้ยากเงียบนะครับ1-0นะครับ ทางควรอัดตัวโนหนึ่งนะครับ ผมจะไม่ค่อยพูดตอนผมหนึ่งๆนะครับ เพราะผม ตอนหนึ่งๆนี้ผมไม่ค่อยชอบพูดนะครับ มันจะเสียสมาธินะครับ จะตั้งใจเล่นนะครับ มาดูครับ ผมจะตั้งใจเล่นนะครับ
ตอนนี้
ดูครับ ผมจะตั้งใจเล่นนะครับ
นี่มากัน มาดูกัน
คนดูครับ เดี๋ยวผมจะตั้งใจเล่นแล้ว
จะออกไปได้
จะไม่ค่อยพูดนะครับ
ผม
โอ้โห
ในที่อาจจะ เล่น เล่น ยิงหัวมากแต่ตอนนี้ไม่ยิงหัวมาก
ผมจะเล่นดีๆแล้วนะครับ ผมจะไม่ค่อยพูดเยอะแล้วนะครับ ต้องขอกราบอภัยด้วยนะครับ
เนื่องจากวงสูงของมันเหลือ ไม่รู้เหมือนกันว่าผมทำยังไงให้วงสูงของมันเหลือ
ขอปลดโปรแล้วนะครับทุกคน
ตอนนี้ สองกว่าอัดตัวหนึ่งเขาเปิดโปรแล้วนะครับ ทุกคนอยากรู้ไหมครับว่าผมกับสองกว่าอัดตัวหนึ่งใครยิงหัวเก่งกว่า สองกว่าอัดตัวหนึ่ง แต่ผมไม่รู้แล้วว่าตอนนี้ใครจะชนะ เพราะว่าเขา
โอ้ย
แต่เขาออกมาแล้วเขาตัวแต่ยิง ไม่ได้เตะแค่ตัวนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันผมก็มาเล่น
เขากดจริงนะเขาโหลดตรงนั้น
รู้ผมเล่นเจ็บผมอะ
ผมจะตั้งใจเล่นละ
ไม่แบบ
มา
ยิงขึ้นไปเลย แบบสุดจอเลย แบบไม่คนเลยผมเงยหน้าไปเห็นท้องฟ้าเลยนะไม่เห็นคนเลยนะ ท้องฟ้า เห็นท้องฟ้าเลยครับ
ใช่
ก็ดูอย่างนี้จิตใจของเขา ถ้าผมดูอย่างนี้ ผมถือว่าเขาผมต้องอยู่อย่างนี้ ไม่ออกมาสร้างสูงของเขา อะไรนะโอ้ เก็บโตแล้วผมก็ ไอบอล เขาได้สองเท่าผมแล้วครับสองสองเท่ากัน
ผมจะไม่ค่อยพูดเท่าไหร่นะครับ
ผมว่าน่าจะ
เพราะผมต้อง
ต้อง
ตั้งใจเล่นก่อนนะครับ
ทำ
จะตั้งใจเล่นก่อนนะครับ ไม่พูดนะครับ
จะตั้งใจเล่นนะ คุยกับคุณดู
ผมไม่คุยแล้วนะครับ
ให้ทุกคนดูไปก่อนเลยนะครับ แล้วผมจะ
เดี๋ยวทุกคนดูไปก่อนเลยนะครับ ผมจะพูดแบบผมจะไม่พูดนะครับ จะเล่นแบบไม่พูดนะครับ ทุกคนดูไปก่อนเลยนะครับ
ก็ใกล้ถึงแล้ว
ตั้งใจเล่นก่อนนะครับ
ผมไม่ได้เล่นคอมผมเล่นในมือถือ แต่ตอนนี้ เอ๊ะ รอบตัดสิน เมื่อกี้นี้ผมคุยกันไม่ ผมออกไป9 โมงไป ใช่ไหม นี่รอบตัดสิน ถ้าเขาชนะนี่คือเขาชนะแน่เลย ผมบอกเลยนะครับว่าเขาเล่นเก่งกว่าผม เขายิงหัวเก่งกว่าผมนะเขาเลยเล่นล็อกเกอร์ผมไม่เก่งเลย ผมเล่นเล่นช่วงนี้เขาไปโรงเรียน ก็เลยคิดว่าเขาจะ ช่วงนี้เขาตอนเปิดโรงเรียนนี้ผมยังไม่ได้ถ่ายคลิป ผมถ่ายคลิปเมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้ อาจจะลงคลิปช้าหน่อยครับ เพราะว่าผมต้องไปเรียนหนังสืออยู่ครับ ผมก็ไม่ออกมา เวลาก็เหลือ3 นาทีแล้ว เวลาหมดก็ไม่มีใครได้ ก็ผมก็ต้องไป แล้วก็ที่ เรียนก่อน เรียนได้เท่ากันแต่ดาเมจน้อยกว่า
Skill on cooldown.
เขาไม่ออกผมก็ไม่ออก
ผมจะขอตั้งใจเรียนก่อนนะครับ
มันจะฆ่าตัวไม่ได้
ผมขอตั้งใจเล่นก่อนนะครับ ผมจะไม่ค่อยคุยนะครับ ทุกคนอย่าเพิ่งสงสัยว่าผมหายไปนะครับ
ขออย่างเดียว ไม่อยาก ขออย่างเดียว เกม ก็ไม่มีใครได้คะแนน แต่ตอนนี้ได้ เท่ากัน ก็ตัว มีแต่เพื่อนผมมากระตุกอย่างนี้แหละ
ผมขอตั้งใจเล่นก่อนนะครับ
เพื่อนผมมากระตุกอย่างนี้แหละ
อายุเคกองซางครับ
รอรับชมใหม่ EP หน้านะครับ
รอรับชมใหม่
บ๊ายบาย
EP หน้าเหมือนกันนะครับ ขอฝากกด ไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย